วันพุธที่ 4 พฤศจิกายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 3 อาคาร 99 ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 บริเวณแม่น้ำท่าจีน ปัจจุบันได้มีการติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ซึ่งทางโครงการชลประทานนครปฐมได้ทำการประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้รับทราบข้อมูลรวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง นอกจากนี้ยังได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวน 30 เครื่อง เพื่อช่วยระบายน้ำที่ล้นตลิ่ง เนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อื่นๆในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายน 2563 เวลา 13:30 น.นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดระเบียบบ้านพักของทางราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดระเบียบบ้านพักของทางราชการครั้งที่ 3 ปี 2563 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานจัดระเบียบบ้านพักของทางราชการและเพื่อให้การพักอาศัยบ้านพักของทางราชการในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นไปตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังแถลงข่าว Kick Off บริหารจัดการน้ำฤดูแล้งปี 2563 และปี 2564 ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 3 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงสุชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายสัญญาแสงพุ่มพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งงานแถลงข่าวในครั้งนี้เพื่อเป็นการสรุปผลการบริหารจัดการน้ำฤดูฝนปี 2563 และวางแนวทางการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งปี 2563 และปี 2564 รวมถึงกำหนดแนวทางและมาตรการรับมือเพื่อบรรเทาวิกฤตและลดผลกระทบจากภัยแล้งณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี